ทางตะวันตกตะวันออกทางติดหน้าหน้าอ้อมค่อนทางอ้อมหน้าค่ะอุ้ยแหล่ปื้อปื้อมากเลยพี่น้องค่ะ คงจะแน่นอนเลยนี่จะมาเฮ็ดงานเหตุการณ์ไว้คันฝนตกถ้าฟ้าบ่ฮ้องแล้วพี่พรก็เฮ็ดงานได้เนาะคันฝนตกฟ้าฮ้องก็เฮ็ดงานเหตุการณ์บ่ได้เนาะ กำลัง มีการมีงานแล้วพี่พรก็บ่เข้านะก็อยู่น้ำหัวน้ำสวนนี่แหละค่ะก็เป็นวิวทงไห้ คลิปนี้แล้วพี่พรก็อยู่น้ำทงไห้ทงหน้านี่แหละค่ะแล้วพี่พรไปไสดอกบ่ได้ขึ้นเมื่อบ้านดอกบ้านก็คืออยู่หน้าหน้าก็อยู่บ้านแล้วพี่พรย้ายมาอยู่ทงหน้าแล้วนะแบบมาตรฐานเลยค่ะให้ทงหน้าให้พี่น้อง เบิ่งชมคือเก่าค่ะ เอามาฝากพี่ฝากน้อง ผู้อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ในเมืองในมีการมีงานแล้วพี่พรกับบ่เขานะก็อยู่น้ำหัวน้ำสวนนี่แหละค่ะก็เป็นวิวทงไห้ไว้นี่ล่ะนี่ตกก็ตกมากก็อย่าสิล่มเถาะ อย่าสิล่มเถอะเนาะอย่าล่มอย่าห้องอย่าโห่ ก็ตกมาดีๆงามๆ ค่ะ ไปได้สองบานสามบานนี่ล่ะในประมาณนั่นล่ะค่ะกลางเว้นว่าอันเบิ่งไลฟ์เซเว่นตากระแสบหูแสบตาว่าจะโทรหาอันสร้างมาเฮ็ดแว่นตาให้มาเปลี่ยนแว่นตาให้ใส่บ่ถึงชั่วโมงดอกนี่ก็จะตกมานี่จะได้หากินข้าวกินน้ำแล้ว จะได้ขออภัยด้วยค่ะขอบคุณในการรับชมนะคะค่ะสวัสดีค่ะ ฝ่าแหล่คือพื้นมาแล้วพุ่นนะ งนนี่มาแน่นอนเลยนี่งนนี่ พุ่นนะแหล่มาเลยพุ่นทั้งเบญจลักษ์พุ่น อยู่ทั้งเบญจลักษ์พุ่นนะ แหล่มาหน่อยหนึงอยู่ถ้าแดดออกจังหน่อยพุ่นก็เหี่ยวหน่อยหนึง แต่ว่าก็ไข่อยู่เสื่อน อัน เพิ่นก็หงหลายแห้งน้ำนั่นมื้อเช้านี่ก็ไปอันปลูกก็คือถั่วดินปีนี่เฮ็ดจังไดเนาะวะจะเฮ็ดเป็นคู่บ่ขุดเป็นคู่เป็นคู่คืออันคู่มันอันแก้วน่ะบ่แล้วพี่พรจะปลูกจังซั่นคันบ่เฮ็ดจังซั่นปลูกก็คือถั่วดินปีนี่เฮ็ดจังไดเนาะวะจะเฮ็ดเป็นคู่บ่ขุดเป็นคู่เป็นคู่คืออันคู่มันอันแก้วน่ะบ่แล้วพี่พรจะปลูกจังซั่นคันบ่เฮ็ดจังซั่นกรุงเพิ่นบ่ เพิ่นเฮ็ดงานเหตุการณ์บ่มีเวลาเดี๋ยวออกมาทงเวิงทงไห้ทงหน้าเนาะแล้วพี่พรก็เอาเขา มาให้เบิ่งให้ชมมา ค่ะ แหล่ปื้อปื้อมาละพูนแหล่ปื้อปื้อมาทั้งปลายไม้พุ่นอุ้ยแหล่คักแหล่แน่จะตกไว้ๆนี่บ่ถึงชั่วโมงดอกพี่น้องคะนี่ พาชมค่ะทงไห้ทงหน้าค่ะ บรรยากาศค่ะบรรยากาศท้องฟ้า ท้องฟ้าฝนจะตกค่ะเพื่อนๆค่ะ แหล่ปื้อปื้อมาละพูนแหล่ปื้อปื้อมาทั้งปลายไม้พุ่นอุ้ยแหล่คักแหล่แน่จะตกไว้ๆนี่บ่ถึงชั่วโมงดอกพี่น้องคะนี่ ไปได้สองบานสามบานนี่ล่ะในประมาณนั่นล่ะค่ะกลางเว้นว่าอันเบิ่งไลฟ์เซเว่นตากระแสบหูแสบตาว่าจะโทรหาอันสร้างมาเฮ็ดแว่นตาให้มาเปลี่ยนแว่นตาให้ล่ะคุณพี่น้องคะ คงจะบ่พลาดดอกบ่พลาดแน่นอนเลย ตกอีกแล้ว อันปลูกพริกไว้ก็พอดีบ่ได้หดเนาะ เพราะก็อยากเหี่ยวแน่นหอดแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะแต่กี้บ่มีสายฟืนสายไฟ แล้วพี่พรก็เดินมาเอง เดินมาเองลูกเดินให้ เดินมาให้เป็นกิโลกว่า ฝ่าแหล่คือพื้นมาแล้วพุ่นนะ งนนี่มาแน่นอนเลยนี่งนนี่ พุ่นนะแหล่มาเลยพุ่นทั้งเบญจลักษ์พุ่น อยู่ทั้งเบญจลักษ์พุ่นนะ แหล่มา แหล่ปื้อปื้อมาละพุ่นแหล่ปื้อปื้อมาทั้งปลายไม้พุ่นโอ้ยแหล่คักแหล่แน่จะตกไวๆนี่บ่ถึงชั่วโมงดอกพี่น้องคะนี่ เฮ็ดงานเหตุการณ์ไว้คันฝนตกถ้าฟ้าบ่ฮ้องแล้วพี่พรก็เฮ็ดงานได้เนาะคันฝนตกฟ้าฮ้องก็เฮ็ดงานเหตุการณ์บ่ได้เนาะ กำลัง ขออภัยด้วยค่ะขอบคุณในการรับชมนะคะค่ะสวัสดีค่ะ ปลูกก็คือถั่วดินปีนี้เฮ็ดจังไดเนาะวะจะเฮ็ดเป็นคู่บ่ขุดเป็นคู่เป็นคู่คืออันคู่มันอันแก้วน่ะบ่แล้วพี่พรจะปลูกจังซั่นคันบ่เฮ็ดจังซั่น แหล่ปื้อปื้อมาละพูนแหล่ปื้อปื้อมาทั้งปลายไม้พุ่นโอ้ยแหล่คักแหล่แน่จะตกไวๆนี่บ่ถึงชั่วโมงดอกพี่น้องคะนี่ เฮ็ดงานเหตุการณ์ไว้คันฝนตกถ้าฟ้าบ่ฮ้องแล้วพี่พรก็เฮ็ดงานได้เนาะคันฝนตกฟ้าฮ้องก็เฮ็ดงานเหตุการณ์บ่ได้เนาะ กำลัง พาชมค่ะทงไฮทงหน้าค่ะ บรรยากาศค่ะบรรยากาศท้องฟ้า ท้องฟ้าฝนจะตกค่ะเพื่อนๆค่ะ นะ ทางออกไปสุดหน้าติดทางทางกับติดหน้า <laughs> ติด ทางตะวันตกตะวันออกทางติดหน้าหน้าอ้อมค่อนทางอ้อมหน้าค่ะอุ้ยแหล่ปื้อปื้อมากเลยพี่น้องค่ะ คงจะแน่นอนเลยนี่จะมา ฝ่าแหล่คือปื้อมาแล้วพุ่นนะ งนนี่มาแน่นอนเลยนี่งนนี่ พุ่นนะแหล่มาเลยพุ่นทั้งเบญจลักษ์พุ่น อยู่ทั้งเบญจลักษ์พุ่นนะ แหล่มา กะบ่ได้โทษจักเทื่อ <laughs> ขอบคุณในการรับชมเด้ออันฝากช่องละพีพรพื้นผาด้วยนะคะบอกบ่ใครเก่งบอกบ่ใครชัดบ่ใครเปลี่ยนดอกพี่น้องขอโทษวิวทุ่งนาค่ะ หนทาง ไปหอดเบญจลักษ์ค่ะพี่น้องค่ะอัน ไฟสายไฟเสาไฟก็มาหอดแล้วเรียบร้อยมาหอดแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะแต่กี้บ่มีสายฟืนสายไฟ แล้วพี่พรก็เดินมาเอง เดินมาเองลูกเดินให้ เดินมาให้เป็นกิโลกว่าเฮ็ดงานเหตุการณ์ไว้คันฝนตกถ้าฟ้าบ่ฮ้องแล้วพี่พรก็เฮ็ดงานได้เนาะคันฝนตกฟ้าฮ้องก็เฮ็ดงานเหตุการณ์บ่ได้เนาะ กำลัง ไปละพุ่นพี่น้องคะ คงจะบ่พลาดดอกบ่พลาดแน่นอนเลย <laughs> ตกอีกแล้ว อันปลูกพริกไว้ก็พอดีบ่ได้หดเนาะ เพราะก็อยากเหี่ยวเนี่ยวิวทุ่งนาค่ะ หนทาง ไปหอดเบญจลักษ์ค่ะพี่น้องคะ อัน ไฟสายไฟเสาไฟก็มาฮอดแล้วเรียบร้อย มาใส่บ่ถึงชั่วโมงดอกนี่ ก็จะตกมานี่ จะได้หากินข้าวกินน้ำแล้ว จะได้ ฟ้าแลคือพื้นมาแล้วพุ่นนะ งนนี่มาแน่นอนเลยนี่งนนี่ พุ่นนะแลมาเลยพุ่นทางเบญจลักษ์พุ่น อยู่ทางเบญจลักษ์พุ่นนะ แลมาติด ทางตะวันตกตะวันออก ทางติดนา นาอ้อม หนทางอ้อมนาค่ะ อุ้ย แหล่ปื้อๆ มาแล้วพี่น้องค่ะ คงจะแน่นอนเลยนี่ จะมาไว้ใส่บ่ถึงชั่วโมงดอกนี่ ก็จะตกมานี่ จะได้หากินข้าวกินน้ำแล้ว จะได้เห็นนะ ทางออกไปสุดนาติดทาง ทางก็ติดนา <laughs> บ่ได้กินแท้ๆ เนาะ สงสัยจะได้เฮ็ดแบบนั้นละมั้ง จะถางต้นมะเขือออกก่อน มะเขือเหลือหลายอยู่ เหลือหลายแฮงว่ะ อันกะบ่ได้โทรจักเทื่อ <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณในการรับชมเด้อ อันฝากช่องระพีพรพื้นผาด้วยนะคะ เว้าบ่ค่อยเก่ง เว้าบ่ค่อยชัด บ่ค่อยเป็นดอกพี่น้อง ขอโทษ ปลูกก็คือถั่วดินปีนี้เฮ็ดจั่งใดเนาะวะ จะเฮ็ดเป็นคูบ่ ขุดเป็นคูเป็นคู คืออันคูมันอันแก้วน่ะบ่ ระพีพรจะปลูกจั่งซั้น คันบ่เฮ็ดจั่งซั้น กะบ่ได้โทรจักเทื่อ <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณในการรับชมเด้อ อันฝากช่องระพีพรพื้นผาด้วยนะคะ เว้าบ่ค่อยเก่ง เว้าบ่ค่อยชัด บ่ค่อยเป็นดอกพี่น้อง ขอโทษ เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> พายุเข้า เพิ่นว่าพายุเข้าเนาะ แล้วพี่พรว่าจะปลูกไอ้ถั่วดินก็คงจะบ่ได้ปลูกอีกพี่น้องคะ เบิ่งแหน่ เพิ่นฮอดแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องคะ แต่กี้บ่มีสายฟืนสายไฟ แล้วพี่พรก็เดินมาเอง เดินมาเอง ลูกเดินให้ เดินมาให้เป็นกิโลกว่าพุ้นน่ะ ทางออกไปสุดนาติดทาง ทางก็ติดนา <laughs> ติดทางตะวันตกตะวันออก ทางติดนา นาอ้อม หนทางอ้อมนาค่ะ อุ้ย แหล่ปื้อๆ มาแล้วพี่น้องคะ คงจะแน่นอนเลยนี่ จะมาไว้ฮอดแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องคะ แต่กี้บ่มีสายฟืนสายไฟ แล้วพี่พรก็เดินมาเอง เดินมาเอง ลูกเดินให้ เดินมาให้เป็นกิโลกว่า บ่ได้กินแท้ๆ เนาะ สงสัยจะได้เฮ็ดแบบนั้นละมั้ง จะถางต้นมะเขือออกก่อน มะเขือเหลือหลายอยู่ เหลือหลายแฮงว่ะ อันน้อยหนึ่งอยู่ ถ้าแดดออกจักหน่อยเพิ่นก็เหี่ยวๆ หน่อยหนึ่ง แต่ว่าก็ไคอยู่ ซื่น อัน เพิ่นก็หงหลายแฮงน้ำนั่น มื้อเช้านี่ก็ไปอันนะ ทางออกไปสุดนาติดทาง ทางก็ติดนา <laughs> ก็บ่ได้โทรจักเทื่อ <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณในการรับชมเด้อ อันฝากช่องระพีพรพื้นผาด้วยนะคะ เว้าบ่ค่อยเก่ง เว้าบ่ค่อยชัด บ่ค่อยเป็นดอกพี่น้อง ขอโทษ ไปเป่งออก ขนาดอยู่ทางโน้นเด้อนะพี่น้องคะ เลยจะบ่ได้ปลูก ขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณในการรับชมนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ได้สองบ้านสามบ้านนี่ล่ะ ได้ประมาณนั้นล่ะค่ะ กลางเว็นว่า อันเบิ่งหลายใส่แว่นตากะแสบหูแสบตา ว่าจะโทรหาอันช่างมาเฮ็ดแว่นตาให้ มาเปลี่ยนแว่นตาให้ เฮ็ดงานเฮ็ดการไว้ คันฝนตกถ้าฟ้าบ่ฮ้อง แล้วพี่พรก็เฮ็ดงานได้เนาะ คันฝนตกฟ้าฮ้องก็เฮ็ดงานเฮ็ดการบ่ได้เนาะ กำลัง ไปคงบ่ไปดอกถ้าเป็นงานเป็นการเป็นงานเป็นบุญอีหยังแล้วพี่พรจังสิเข้าบ้านจังเข้าบ้านเทื่อนึง ค่ะถ้าบ่มีเบียกมีงานบ่มีธุระบ่ปลูกก็คือถั่วดินปีนี่เฮ็ดจังไดเนาะวะจะเฮ็ดเป็นคู่บ่ขุดเป็นคู่เป็นคู่คืออันคู่มันอันแก้วน่ะบ่แล้วพี่พรจะปลูกจังซั่นคันบ่เฮ็ดจังซั่นไปเป่งออกขนาดอยู่ทางโน้นเด้อนะพี่น้องค่ะ เลยจะบ่ได้ปลูกฮอดแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะแต่กี้บ่มีสายฟืนสายไฟ แล้วพี่พรก็เดินมาเอง เดินมาเองลูกเดินให้ เดินมาให้เป็นกิโลกว่าไว้นี่ล่ะนี่ตกก็ตกมากก็อย่าสิล่มเถาะ อย่าสิล่มเถอะเนาะอย่าล่มอย่าห้องอย่าโห่ ก็ตกมาดีๆงามๆค่ะ ไว้นี่ล่ะนี่ตกก็ตกมากก็อย่าสิล่มเถาะ อย่าสิล่มเถอะเนาะอย่าล่มอย่าห้องอย่าโห่ ก็ตกมาดีๆงามๆค่ะ นะ ทางออกไปสุดหน้าติดทางทางก็ติดหน้า <laughs> ไปเป่ง